มาอีกแล้วมากับเกม GTA อีกแล้วอีกแล้วที่ไหนล่ะเราไม่ได้ทำตั้งนานแล้วเกม GTA มาวันนี้ขอกลับมาทำสักหน่อยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเอารถนะครับผมเป็นคันนี้เลยกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวตัวใหม่หรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ดูจากไฟหน้านะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวใหม่นะแต่ไม่รู้ว่าตัวใหม่ล่าสุดหรือเปล่านะครับโอ้โห ฝากระโปรงคาร์บอนเคปล่าเนียนๆครับแม่โอ้โหมีเหล็กค้ำท้ายด้วย เหล็กค้ำท้ายไทเทครับ แต่ไม่ได้เอาฝากระโปรงออกนะอุ้ยอันนี้เดี๋ยวนะตรงท้ายมันเขียนว่าอะไรเนี่ย Hilux SR SR 5เหรอ ไม่ใช่ SRS เป็น SR 5ตัวสุดท้ายมันเป็นเลข5ตรงนี้เป็นโตโยต้าโอเค เฮ้ยด้านหลังเดี๋ยวขอดูด้านหลังก่อนตรงนี้มีเหล็กค้ำเหมือนกันนะครับของ Iron Bar นะถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้มีเขียนว่า KM Racing by กะมลการยางอ๋อโอเคครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์อะไรเนี่ย เสียนัดสั่งลุย ULS Racing อ๋อ ULS Racing โอเคประมาณนั้น ผมคิดว่ารถคันนี้น่าจะมีเจ้าของจริงๆในชีวิตจริงนะผมคิดว่านะ แล้วก็สำหรับ mod ตัวนี้นะครับเป็น mod ที่ผมนำมาจากช่องของคุณ my xd นะครับผมถ้าใครที่อยากจะเล่นแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะได้ mod แบบว่า mod แบบรถซิ่งอะไรแบบนี้ก็สามารถไปกดติดตามหรือว่าไปดูได้ที่ช่องคุณ my xd เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้ที่ description เลยนะครับ สำหรับ mod ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมที่ช่องคุณ my xd มีให้โหลดฟรีมา สำหรับวันนี้ครับมาเราจะพาทุกคนเนี่ยเอากระบะรีโวคันนี้ไปป่วนตำรวจครับ เราไม่ได้เล่นกับตำรวจมานานแล้วใช่ไหมทุกคนช่วงนี้หายหน้าหายตากับการเอา กระบะซิ่งไปป่วนตำรวจเพราะว่าเราไม่มีคอนเทนต์จะทำในเกม GTA เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปป่วนตำรวจนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชมเนี่ยลองดู mod ให้หมดๆก่อนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเข้าเกมมาผมยังไม่ได้แบบว่าลองดูรถเลยว่ามีรถอะไรที่แบบเจ๋งๆบ้างอ่ะ อันนี้เป็นจักรยานนะครับโอ้โหโคตรเท่โคตรตึงครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ละ อ๋ออันนี้เป็นรถอะไรก็ไม่รู้โอ้โห อันนี้รถสนามหรือเปล่าแล้วคันนี้รู้สึกว่าเราจะเคยเล่นไปแล้ว เอ้ยเซอร์ปิโก้นี่หว่าใช่หรือเปล่าทุกคน นี่มันคือเซอร์ปิโก้เลยเนี่ยคาวาซากิเออใช่แน่นอนคิดว่าเฮ้ย เอ้ยนี่มัน KR โอ้ my god เฮ้ยมันหล่อกว่าคันที่จอดอยู่ข้างนอกอีกเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้โห แม่ ฝาปิดไอ้ตรงฝาปิดเครื่องเนี่ยมันเป็นไทเทครับทุกคนหล่อมากโอ้โหท่อไทเทแบบ ท่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเชื่อมลาย โอ้โหอย่างตึงว่ะ โอ้ปลายก็ไทเท DRS ครับท่อ DRS แดงบางทรายน่าจะเป็นแดงบางทรายปะ ถ้าผมจำไม่ผิด โอ้ล้อทองครับแต่งแบบว่าสไตล์รถบ้านซิ่งครับ คาวาซากิ KR ครับ เราขอฟังเสียงอุ้ยทำไมมันยกมันเอาเรื่องจังวะเนี่ย โอ้ย <laughs> โอ้น้ำลายหกเลย ตกใจไอ้บ้าเอ้ยรถมันแรงจัดไงมันยกล้อเลยเมื่อกี้ผมบิดคันเร่งแรงไปหน่อย เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อ โอ้ยรอบมาครับทุกคนรอบมาแล้วพุ่งจัดๆเลย เราขอแซดลองดูหน่อย นี่แหละสนามเรา โอ้โห โอ้ my god โอ้ โคตรแรงเลยว่ะ โอ้โห อันนี้ผมไม่ได้แบบว่าช่วยยกนะคือบิดแค่คันเร่งอย่างเดียวคือรถยกล้อเลย ตึงจัดๆ <laughs> ทำไมรถคันนี้มันโหดจังเลย เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเพราะว่าวันนี้เราจะ ไม่ได้มาเล่นรถมอเตอร์ไซค์นะครับเราจะมาเล่นรถกระบะ อันนี้ผมแค่อะไรวะเนี่ย อันนี้ผมแค่ลองขับดูเฉยๆว่ารถมันแรงมันเท่มันเสียงมันเป็นยังไง อ่ะดูก่อนดูยังไม่หมดเลย อันนี้ อ่ะคันนี้ก็ขอลองขับดูสักหน่อยแล้วกัน ฟังแค่เสียงก็พอแล้วมั้ง โอ้โห ตึงตึง <laughs> โคตรตึงเลยวะท่อแดงบางทรายอีกแล้วนะครับ ท่อน่าจะเหมือนกันกับรุ่นเมื่อกี้เลย อันนี้เป็นเซอร์ปิโก้ใช่ไหมทุกคนผมไม่รู้จริงๆ อ๋อวิกเตอร์ไม่ใช่เซอร์ปิโก้ <laughs> มันจะไปเซอร์ปิโก้อย่างเดียวเลยมันคือคาวาซากิวิกเตอร์ครับโอ้ขออภัยท่านผู้ชมจริงๆผมก็ไม่ได้อ่านสติกเกอร์นี่ไงมันเขียนอยู่ข้างรถไอ้บ้าเอ้ยนั่นนะขอโทษขออภัยท่านผู้ชมจริงๆผมผิดพลาดไปหลายคลิปแล้วกับการเรียกชื่อรถเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอดูคันต่อไปกันเลยแล้วกันว่ามีรุ่นอะไรอีกนะครับ อันนี้ดูไปแล้วครับอ๋อนี่ อันนี้น่าจะเป็น KR ของแท้หรือเปล่าเนี่ยเหมือนกับคันเมื่อกี้เลยแต่ทรงคนละทรง เหมือนกับคันที่เราเอาไปแซดเลยเนี่ย ใช่ไหมอันนี้มันคือ KR ใช่ไหม อันนี้มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกว่ะ เฮ้ยอันนี้ก็ท่อแดงบางทรายอีกแล้ว เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยแล้วกัน โอ้โห เสียงตึงมาก เฮ้ย โห โอ้ย เอ้ยทำไมมันตึงยังว่าเสียงรถคันนี้ ผมว่าน่าจะแรงเอาเรื่องเลยแล้วเนี่ยโอ้โหตึงจัดๆเลยนะครับใครอยากจะเล่นนะครับช่องคุณ my xd ครับสามารถไปโหลดเล่นกันได้ฟรีๆคันต่อไปเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อันนี้มันรุ่นอะไรวะเนี่ย KM KMT KTM อะไรหรือเปล่า เอ๊ะมันเขียนว่า KR KR แต่ทำไมตูดมันสั้นจังวะเนี่ยเอา น่าจะเป็น KR ย่นอาร์มหรือเปล่าแล้วก็ไป ทำตูดให้มันสั้นลง เนี่ยเสียงก็เสียง KR เนี่ยเครื่องก็เครื่องคาวาซากิ มันไม่น่าจะใช่ไอ้ KTM อะไรสักอย่างหนึ่งมันน่าจะเป็น KR ขอฟังเสียงหน่อย โอ้ย รอบยังไม่มายังไม่มา มาแล้ว โอ้โห สุดสุดสุดครับ สุดสุดทุกคันจริงๆเสียงรถแต่ละคันนี่คือแบบว่า โคตรจะแสบดากครับ อันนี้พิซซ่านะครับโคตรแรงโคตรตึงแห่งแซนแอดเลสถุยไม่ใช่ <laughs> เป็นมุก โอ้ยมีอีกแล้วไอ้คันนี้น่าจะเหมือนกับคันที่แล้วปะเนี่ยทรงเหมือนกันเด้เลย โอ้โอ้ คันนี้โคตรเท่ อันนี้มันโนวานี่ว่ะใช่ไหม โนวา RS โอ้โหเขาอันนี้เขาเรียกว่าปลายอะไร อันนี้เขาเรียกว่าปลายอะไรทุกคนคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ โอ้โหปลายแบบปลายแหลมแบบปลายไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบ ที่ทำให้เสียงมันเบาอะ เฮ้ยโอ้คันเร่งค้าง <laughs> โอ้ยคันเร่งมันค้างคันเร่งมันค้าง ไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมด แม่รถมันแรง สงสัยแบบทำมาได้แบบ ยังไม่เต็มร้อยยังไม่เต็ม100%แหมคันเร่งค้างเกือบเอาสะพานขาดแล้วไม่เหรอเมื่อกี้นี่ไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมด โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคิดว่านะเพราะว่าเมื่อกี้เราดูคันสุดท้ายแล้วอะ มีทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับรถ มอเตอร์ไซค์นะครับส่วนรถกระบะหรือว่ารถ4ล้อ ที่ผมเสกมาผมดูมามีแค่คันเดียวนะเป็นรีโวคันนี้ ก็เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงก่อนแล้วกันว่ามีอีกหรือเปล่า แถวๆนี้ไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่าจะมีแล้วปะ อยู่ประมาณนี้แหละถ้ามีนะ อ๋อนี่ไงอันนี้คือรุ่นอีหยัง โอ้อีซูซุว่ะอีซูซุ4ประตู น่าจะเป็นอีซูซุตัวเก่าปะนี่โอ้โหบบ9999 9กรุงเทพมหานคร โอ้โหนี่มันอีซูซุรุ่นเก่า แม่แต่มันก็ไม่ได้เก่ามากขนาดนั้นนะครับดูขอขับดูก่อน ขอฟังเสียงหน่อย โอ้โหเสียงซิ่งอีกละ เสียงที่เราคุ้นเคยมาพอแล้วแหละกับการรีวิวรถ ได้เวลาที่เรา จะออกไปตามล่า ความฝัน ผมขอเอาเป็นสีเทาสีขาวแบบนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมชอบสีนี้สำหรับ กระบะรีโวของเรามันขึ้นด้านข้างได้หรือเปล่า เอ้าขึ้นไม่ได้ขึ้นประตูตรงข้างๆไม่ได้อ๋อตรงนี้ขึ้นได้เฉย นี่โอ้โห ปลายท่อก็ไทเทด้วยลืมสังเกต เอาวะ เอาวะไปไปไป ไปจวดกัน รีโวคันนั้นเอาไม่ใช่อิซูซุคันนั้นเอาจอดไว้ก่อน เหมือนว่าตัว mod ตัวนี้เขาจะทำ texture ใหม่นะครับทุกคน texture ถนนรู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปจากต้นฉบับนี่ เพราะว่าถนนเนี่ยละเอียดขึ้นเยอะครับแล้วก็ ดูสบายตาขึ้นครับสวยมากเลยผมชอบนะ texture แบบนี้ แล้วก็ mod กราฟิกเดิมๆนี่แหละไม่ต้องเอาทำ mod กราฟิกแบบภาพสวยๆหรอก โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้โห โอ้จ่าจะไปโอ้โหจ่าขับรถซิ่งแบบนี้จ่าไม่ผิดกฎหมายเลยครับ อย่าหาว่าแต่ประชาชนขับรถซิ่งเลยดูดิจ่าเขาก็ขับเหมือนกัน แม่ แล้วแบบโอ้โหชอบแบบเรียกจังพวกแบบ เรียกชอบเรียกมอเตอร์ไซค์เนี่ย แล้วก็แบบ ค่าปรับนั่นปรับนี่ดูจ่าสิ แม่ขับเองซะเลยใช่ไหมนี่ไง ชอบใช่ไหม ชอบ สายนักเลงเหรอตำรวจสายนักเลงเหรอ อ้าวทำไมเขาเอาผิดเลนจ่ายผิดเลน แม่ เหมือนจ่าจะไม่สนใจเรา <laughs> แค่สนใจ เราต้องเริ่มด้วยการ เฮ้ย เหมือนจ่าจะแบบไม่สนใจเราวะดูดิ โอ้ป๊อตเกิน สักเสาไหมจ่าสักเสาไหม ไปครับมีเทอร์โบไหมรถเราโอ้โหแซงจ่าไปแล้วครับจังว่านี้ครับ แล้วผมก็จะทำการ ผมจะเข้าเมืองดีกว่าป่ะทุกคน แถวนี้มันเขตขอบเมืองและมันอยู่ริมทะเลว่าทำไมภาพเป็นแบบนี้วะเนี่ย เบรกไม่ให้สัญญาณเลย ไปขอซิ่งสักโอ้โหเสียงโบหอนนะครับ โอ้โหเสียงโบหอนดันลั่นไปเอ้ยทำไมประตู <laughs> ประตูทะลุ โอ้โหจ่าเบิ้ลใส่เราอ่ะทุกคนคิดยังไงเอาปะล่ะเอาปะล่ะจ่า โอ้โห โหดเกิน <laughs> นี่แน่มาดิมาดิ มาดิ เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหจ่าเอ้ย อะไรอะไรเหยียบเลยครับเหยียบเลยครับจังหวะนี้ครับ แน่จริงก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาไล่ผมสิจ่าไอ้ มันต้องขึ้น2ดาวมันถึงจะโหด โอ้โหมา ตำรวจหายไปไหนหมดวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันเป็นเพราะว่ามันอยู่อ๋อนี่ไงมาแล้วครับมาแล้วครับลายแรกครับเอาแต่เขาไม่ตามผมเขาไม่ตามผมผมก็ไปก่อนละกัน มีรถพยาบาลมาแล้วครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมขอไปดูรถพยาบาลก่อนละกันนะครับว่าเขาจะมาชันสูตรศพแบบไหนผมไม่เคยเห็น เอารถพยาบาลขับเลยศพหายเอา <laughs> เดี๋ยวความสมจริงอยู่ที่ไหนเนี่ย ศพหายโอ้เหลือแต่คราบเลือดเมื่อกี้ เราต้องไปเพิ่มดาวก่อนทุกคนเพราะว่าตอนนี้ดาวเดียวเนี่ยตำรวจมันไม่ค่อยจะจับเราสักเท่าไหร่ครับ ดาวเดียวเดี๋ยวขับรถไปแป๊บๆเดียวเดี๋ยวดาวมันก็หายแล้ว นี่แน่ ตอนนี้ผมกำลังมองหา ตำรวจอยู่ว่าแถวๆนี้เนี่ยพอจะมีตำรวจให้เรา เอ้ยโอ้โห ไอ้น้องเบรกรถเนี่ยไม่ให้ส่งยงสัญญาณเสียงเลยนะ พูดเป็นเก่งซะแล้วดังๆเนี้ย <laughs> เอาดิวโดไปแดกซะนี่ไงเอาดิวโดไปแดกซะนี่ โอ้ยเอาไอ้ดิวโดเคยกินไหมนี่สีม่วงด้วยนี่เป็นไง เอ้ยเอาป่ะเอาป่ะเอาเหรอ เฮ้ย ผมฆ่าตำรวจไป2คนแล้วนะครับทุกคน เอาผู้หญิงจะขโมยรถอ่ะ ผมฆ่าตำรวจไป2คนแล้วทุกคนตอนนี้แต่ตำรวจ ดาวตำรวจยังขึ้นแค่ดาวเดียวอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นเมืองนี้ ทำไมมันไม่โหดเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่คือเราเล่นนี่คือแบบว่าโอ้โห เฉียวนิดเฉียวหน่อยนี่คือโดนจับแล้ว หรือเป็นเพราะว่าเกมอัปเดตใหม่ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับเป็นเพราะว่าผมคิดไปเองนี่แหละ ผมต้องกลับเข้าไปในเมืองครับ drift ครับกระบะรีโว่ซิ่ง drift เสียงนั้นลั่นนะฮะ แต่ผมก็จะมุ่งหน้าไปที่บ้านของผมเองที่อยู่ใจกลางซานโตสเอาไม่ใช่สิเขาเรียกว่าเมืองอะไรนะลอสซันโตส ลอสซันโตสกับไอเมืองที่ผมอยู่ตอนนี้มันเป็นเมืองเดียวกันหรือเปล่ามันมีลอสซันโตสแล้วก็แซนแอดเดรส แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งหลายอย่างอ่ะมันมีชื่อเมืองอยู่ มันก็แบบว่าเป็นชื่อเมืองที่แบบ เขาเป็นมันไม่ชื่อใช่ชื่อเมืองจริงๆหรอกมันเป็นชื่อเมืองในเกมแต่ มันเป็นเมืองจริงๆที่มีอยู่อเมริกา อะไรประมาณนั้น ถามว่าผมเข้ามา save ทำไม ผมมาทำให้มันเช้าครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าแล้วนะครับอันนี้คืออะไร เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือ ใบกระท่อมโอ้ แล้วนะ ตั้งแต่ใบกระท่อมถูกกฎหมายนี่คือแบบอย่างนี้เลยอ่ะ เอามาวางไว้กลางบ้านแบบนี้เลยอ่ะ ใครบังอาจเอามาวางไว้ที่บ้านเราแม่เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะเป็นรูป แม่ของ CJ ป่ะ น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นแม่ CJ เฮ้ยนี่ใคร คนซ้าย อ๋ออันนี้คือขวามือก็คือพี่ชาย CJ ส่วนคนซ้ายเป็นผู้หญิงน่าจะเป็นแฟนนะครับคิดว่านะครับ นี่พระเอกอยู่ตรงนี้ โคตรหล่อ <laughs> ทำไมหน้ามันหลอนจังวะนะโอ้โห CJ โอ้มันใช้กล้องถ่ายรูปยี่ห้อไหนเนี่ย ทำไมมันหลอนอะไรแบบนั้นอ๋ออันนี้เป็นแบบว่าภาพแบบถ่ายบรรยากาศนอกเมืองนะแถวชนบทโอ้บรรยากาศดีมาก ก็ขยันทำนะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันจะติดเหลืองหรือเปล่า ไม่น่าใช่18บวกนะครับ แต่ ได้เวลาที่เราจะออกไปตามล่าตำรวจแล้ว ให้มันเป็นตอนเช้าแบบนี้หน่อยผมก็ชอบ แล้วก่อนที่เราจะไปป่วนกับจานเดี๋ยวเราเอารถไปแวะซ่อมสักนิดนึงก่อน เพราะว่ารู้สึกว่ารถเราเนี่ยผ่านแบบว่าอุปสรรคมาเยอะครับ เฮ้ยเอาไปเข้าร้านเปลี่ยนสีแล้วมันจะเปลี่ยนสีรถให้ผมปะเนี่ย ผมชอบสีขาวผมไม่อยากเปลี่ยนสีว่ะ ร้านซ่อมรถอยู่ตรงไหนครับ ขับไปเรื่อยๆ ร้านซ่อมรถน่าจะอยู่แถวนี้ป่ะถ้าผมจำไม่ผิด นี่ไงเจอแล้วข้างหน้าเลยครับ ซอยนี้ แล้วก็ตรงนี้ เกมนี้นี่คือวิธีซ่อมรถก็เอาเข้าร้านเปลี่ยนสีก็ซ่อมให้เราเรียบร้อยครับเป็นอะไรที่แบบ <laughs> โคตรทันใจครับ เอ้า โอ้ทุกคนตอนนี้ผมได้เป็นสีแดงว่ะ สีแดงผมไม่ค่อยชอบว่ะเอาอีกรอบนึงอะ รอบนี้จะได้สีอะไร ขอแจมๆนะ อ้าว เหมือนจะเป็นสีขาวแต่ก็ไม่ขาวนะครับเป็นสีเทาๆ โอเคไม่เป็นไร อันนี้คือร้านอะไร ร้านสักลายหรือเปล่า อันนี้เป็นร้านตัดผมป่ะ เดี๋ยวขอไปแบบแวะตัดผมสักหน่อยครับ แม่คลิปนี้ว่าจะมาล่าตำรวจเดี๋ยว <laughs> ว่าจะมาตัดผมเฉยอะไรวะเนี่ยนะขอสักหน่อยละกัน เอาเป็นทรงอันนี้อะไร high fade high fade คืออะไร โอ้ย เอาวะ อ๋อ skinhead ครับ <laughs> มันไม่ใช่ skinhead เนี่ยแต่มันแบบเหมือนแบบเหลือผมไว้ข้างบนนิดนึงอ่ะ ก็เท่ดีเหมือนกัน กดออกตัวไหนอ่ะ return back enter เพื่อกลับ เอาทรงนี้แหละแต่ผมอยากได้หนวดน่ะมีหนวดไหมหนวดอันไหน กด space เพื่อดูอ๋อกด space เพื่อดูได้ อ้าวดูก็บ้าแล้ว <laughs> อ๋อนี่ไงหนวด ผมว่าผมไม่ชอบอันนี้ว่ะ ออกไม่เอาไม่เอา เอาแล้วไม่เอากดตัวไหนอ่ะ อันนี้ล่ะอันนี้น่าจะเป็นหนวดปะคิดว่านะเราลองดูก่อน <coughs> โอ้โห ไม่หล่อเลยอ่ะผมว่าเอาออกดีกว่า ผมว่าเอาแบบ clean ๆดีกว่า clean นี่มันอันไหน ผมอยากได้ หนวด clean นะไม่เอาแบบนี้ไม่ชอบ เอาอันนี้ <laughs> เอา แล้วทำไมมันออกจากร้านเอง เอา ทรง afro ไม่ใช่ทรง skinhead ผม ไอ้ป้าเอ้ยวัยรุ่นอเมริกา ยังตัดผมไม่เสร็จโดนไล่ออกจากร้านซะแล้ว ผมเอาใหม่เอาใหม่ผมอยากจะได้ทรง skinhead อันไหน ที่เราตัดไปนี่อันนี้เลย Space Bar Select A to cut กด A เพื่อตัด นี่ไงอ๋อมันต้อง confirm อีกทีนึงใช่ไหม นี่มันต้อง confirm ก่อนไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้ก็ตกใจหมด นี่แหละเอาแบบ clean เกลี้ยงๆแบบนี้เลยผมชอบไม่ต้องมีหนวดครับ มาละวัยรุ่นอเมริกา เดี๋ยวเราต้องไป เดี๋ยวนะร้านสักเหรอ ร้านสักสักไปทำไมในเมื่อเราใส่เสื้อ แต่เราก็ไปถอดเสื้อได้นี่หว่าอ่ะขอไปแวะสักลายสักหน่อยละกัน ผมว่าไม่เอาดีกว่าว่ะทุกคนเปลืองเวลา อ่ะเอาสักหน่อยละกันอ่ะ เอานี่แหละจัดไป ส่งอะไรก็ไม่รู้จัดไปเลยครับแค่นั้นแหละพอละ <laughs> พอละ มาเพื่ออะไรวะเนี่ยมาสักแค่ลายอันนิดเดียวเองสักแล้วก็ไม่เห็นด้วยไปโอ้ เฮ้ยเราเจอคู่อริเราแล้วว่ะเมื่อกี้เพิ่งขับรถผ่านไป ไปซีเจ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ อ้าวอ้าว นี่ไงคู่อริเราจอดอยู่ตรงนั้นไง มีปืนไหมสักดอกไหม คลิปนี้มีเนื้อหาที่รุนแรงนะครับโปรดขี่จักรยานในการรับชมด้วยนะครับไป ได้เวลาก่อเรื่องแล้ว มาแล้วครับ มา จ่าอย่าเพิ่งลงรถครับขึ้นรถมาก่อน ขึ้นรถมาก่อน จับผมไม่ทันก่อนจ่าเอ้ย ถ้าดาวเดียวเนี่ยเดี๋ยวดาวมันจะหาย อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย เฮ้ยไม่โดนเลย ต้องลูกซอง sniper ครับปังปังปัง2 ดาวแล้วตอนนี้ โอเคน่าจะตึงนะครับคิดว่านะ ไปครับ เดี๋ยวก็มีเอ้ยเจอเอ้ยมาจากไหนวะเนี่ยตกใจหมดนี่ไงมาละ มาละเราให้เวลาแบบกลับรถก่อน ต่อให้ burn ยางรอ burn ยางวัยรุ่นอเมริกา burn ยาง โอ้โห ปิ้วโอ้ปิ้ว รีบเข้าโค้งครับโอ้โห สุดยอด เฮ้ยมีการแบบว่าจอดรถรอด้วย ไหวเปล่าเนี่ยไหวเปล่าเนี่ยมา ขอตึงๆมาดูกันว่าผมจะหนีตำรวจได้หลุดหรือเปล่าครับ เลยครับรีบเข้าโค้งแบบ baby driver นี่ หลบทางแบบดิจิทัล หายไปไหนอ่ะโอ้ <laughs> เป็นมอเตอร์ไซค์มาเอ้า โอ้ตำรวจขับคาวาซากิ KR ไล่ผมทุกคนคิดยังไง นี่ครับทางโอ้ย <laughs> อะไรวะเมื่อกี้โอ้ย รถเรานะโอ้ยเดี๋ยวรถจะพังละรถจะพังละ โอ้โหเครื่องยนต์ <laughs> เครื่องยนต์โคตรตึงเลย ไปครับ ข้างหน้าเรามีร้านซ่อมผมจำทางได้เส้นนี้แต่ผมต้องไม่ชนเพราะว่าถ้าผมชนเนี่ยรถผมมันจะระเบิดทันที เพราะว่าตอนนี้ควันออกเยอะแล้วครับ ตรงนี้คือเราสามารถซ่อมรถได้แต่คือผมถ้าผมซ่อมรถในตำรวจมัน ดาวมันจะหาย ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเราค่อยหาเรื่องใหม่ ออกมาแล้วไหนได้สีเดิมด้วยเป็นไง อ้าวเอ้าเมื่อกี้ตำรวจเพิ่งขับรถผ่านมาหายไปไหนละ นี่เราต้องไปหาเรื่องมาอีกใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เป็นอะไรที่แบบ มันชิวๆมากเลยอ๋อรีบเข้าโค้งโอ้โหเกือบสวยแล้วเมื่อกี้ถ้าไม่ชนน่ะ เอาละจะหายไปไหนหมด ทำไมเกมภาพมันเป็นแบบพับๆๆแบบนั้นวะน่ะ อ้าวผมว่าผมเจอแล้วมาทุกคนนี่ไงจอดตรงนี้ มาแบบอ้ว <laughs> ตายแน่นอนโอ้โหเดี๋ยวนะ ชนขนาดนี้ไม่ตายอีกเหรอ โอ้จ่าจะอึดไปไหนครับเนี่ยเอา เดี๋ยววิ่งมาให้ผมชน ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันเป็นที่ระบบเกม โอ้โหเข้าโค้งแบบดิจิทัลรถมันตึงมันแรงมันอันตรายนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยหายไปไหนหายไปไหนเมื่อกี้ยังยืนอยู่นี่เลย เอ้าตำรวจหาย เมื่อกี้เห็นยืนอยู่ตรงนี้ หายไปไหนแล้วจ้าเออ นี่ไง นี่ไงจับผมไหมจะจับผมไหม จะจับผมไหม มา ตึงแน่นอนรอบนี้ต่อให้สองพี่ต่อให้สองไอ้น้อง ไปต่อให้สองอุ๊ย ลืมดูทาง ลืมดูทาง เฮ้ยหลบหน่อยหลบหน่อย หลบหน่อยครับอุ้ย ชนอีกแล้ว โอ้ยโอ้โหดู โอ้โหอย่างกันในหนังช็อตนี้ drift เข้าโค้งแบบโตเกียว drift แน่จริงก็ตามมาให้ทันสิครับ โอ้โหครับรถเรารอบมาแล้วครับเอ้าเป้าเสียงเทอร์โบนี่ ทางลัดครับทางลัด drift เข้าโค้งแบบโตเกียว drift โอ้โห โอ้โหจ่าหลงทางว่ะโอ้โหสุดยอดไปเลย เฮ้ยโอ้ย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาลงมาตรงนี้ อึ๊บโอเค ไปครับแล้วก็เลี้ยวขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ drift ซ้ายมือป๊าบตบชนเสาไฟนิดนึงปุ๊บเป็น step เขาเรียกว่า step การหนีตำรวจที่แท้ true ตอนนี้ไม่มีตำรวจที่เห็นเราแม้แต่คนเดียว แล้วก็ drift จอดแบบสวยๆปุ๊บ แหม เฮ้ยเอา โอ้โหมันมาตรงนี้ นี่ไงจัดไป1 เม็ด เอาขึ้นรถก่อน CJ ขึ้นรถก่อนเดี๋ยวตาย ยังไม่ตายอีกเหรอฮะ เกมนี้มีเนื้อหาที่รุนแรงนะครับปวดขี่จักรยานในการรับชมด้วยนะครับทุกคน เอ้ยมันมาไม่เลิกว่ะมันมาไม่เลิกว่ะเฮ้ยเดี๋ยวแก๊งเราจัดการเดี๋ยวเราออกไปจากตรงนี้ก่อน ออกไปจากตรงนี้ก่อนครับ ผมจะไม่ซ่อมรถนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโกงคือโกงตำรวจเกินไป นะครับผมจะขับไปเรื่อยๆแล้วกัน รีบครับตรงนี้ โอ้ย โคตรตึง ไม่มีใครตามผมทันน่ะผมบอกเลย เสียงแบบโคตรจัดอะเสียงรถผม เอ้ยตรงนี้มีตำรวจปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มี เหมือนจะมีสนามแข่งนะครับ เดี๋ยวเราขอขึ้นไปสำรวจดูหน่อย เฮ้ยทำไมไอ้นี่มันมายืนอยู่ตรงนี้วะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวขอเชิญตำรวจขึ้นมาแข่งแดกสักหนึ่งรอบ โอ้โหมีรอยเบิร์นยางด้วย มา <laughs> เครื่องมันกำลังร้อนนะครับ Let's go เครื่องติดไฟแล้วครับทุกคนตอนนี้ครับ